ยังคงเป็นวิกฤตอย่างหนักหน่วงอยู่ในณขณะนี้นะคะสำหรับผลกระทบแบบหลีกเลี่ยงได้จากพายุโนรูนะคะ หลีกเลี่ยงน่าจะไม่ได้เลยนะแล้วก็ระดับน้ำที่มันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง คือจริงๆต้องบอกว่าเราเนี่ยก็คือสามารถที่จะเลี่ยงจากโนรูได้แล้วแต่กลับต้องมาเจอพายุฝนอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งทางทีมงานร่วมมูลนิธิกตัญญูเองก็ได้ลงพื้นที่เมื่อค่ำวานนี้ค่ะไปยังที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะคะเนื่องจากว่ามีประชาชนเนี่ยตะโกนขอความช่วยเหลือ เนื่องจากว่าน้ำท่วมบ้านเรือนต้องหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาค่ะ
ไม่งั้นเราไม่เห็นนะไม่ได้ยินด้วยนะ แกน่าจะหมดเสียง
หลังจากนั้นนะคะทางทีมพร้อมอาสาสมัครชุดปฏิบัติการก็มีกว่า 50 นายนะคะพร้อมกับเรือท้องแบน 3 ลำค่ะรถบรรทุก 6 ล้อ 1 คันนะคะกระบะออฟโรด 4x4 นะคะก็เข้ารายงานตัวกับท่านนายอำเภอหล่มสักค่ะเพื่อจัดตั้งโรงครัวสนามณวัดศรีบุญเรืองนะคะประกอบอาหารปรุงสุกแจกจ่ายแก่พี่น้องผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มีน้ำท่วมกว่า 2 เมตรค่ะ ด้านหนุ่มตูมตาม ยุทธนาเองนะคะก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าจังหวัดนครสวรรค์บ้านเกิดเนี่ยโชคดีที่ไม่ได้รับผลกระทบแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ค่ะ
ตรงบ้านผมไม่โดนครับบ้านผมจะอยู่ตรงใกล้ๆกับจังหวัดอุทัยแล้ว ก็เป็นเขตที่พื้นที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วครับแล้วก็ไม่ได้โดนผลกระทบมากอะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับส่วนใหญ่ถ้าจะโดนก็จะเป็น ฝั่งคนที่อยู่ในตัวเมืองมากกว่าที่อยู่ติดแม่น้ำอะไรเงี้ยครับจริงๆมันไม่ใช่แค่นครสวรรค์ที่เดียวเนาะมันมีแบบทางอีสานด้วยหลายๆจังหวัดอะไรเงี้ยครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับผมก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับผมแล้วก็ อดทนกันนิดนึงครับเพราะว่า <laughs> พายุก็เข้าเยอะมากๆอะไรเงี้ยเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องทุกคนเสมอครับ
ปิดท้ายด้วยการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะมีการรายงานค่ะบอกว่าวันนี้เนี่ยพื้นที่ที่เสี่ยงฝนตกหนักมีดังนี้นะคะ1เลยค่ะภาคกลางค่ะมีฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่นะคะ2ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่ค่ะ3ภาคเหนือนะคะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่และ4ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ